สุดยอดผลงานของโกวเล้ง อินทรีผงาดฟ้า บทที่ 26 ฝีมือบังคับดาบ เจียเซี่ยวเง็ก เต็งพงและอาโก้เข้าหมู่บ้านกระบี่เทพเจ้าไปแล้ว ผู้คนที่หน้าหมู่บ้านก็ยังยืนตะลึงลาน ไม่เพียงแต่เจ้าสำนักคงทงที่ตะลึงตะลานกับที่ หลวงจีนเทียนก่ายแห่งวัดเส้าหลินกับนพรตจีเอี้ยงแห่งสำนักบูตึงก็ตะลึงตะลานเช่นกัน พวกมันก็ต้องการชมดูว่าดาบของเต็งพงใช่ดาบเล่มนั้นหรือไม่ เพลงดาบของเต็งพงเป็นเพลงดาบที่พวกมันหวาดกลัวพลั่นพรึงใช่หรือไม่ แต่พวกมันเพียงเห็นประกายดาบโค้งฝ่าเข้าไปในรุ้งกระบี่ จากนั้นก็เห็นกระบี่ของเจ้าสำนักคงทงแยกออกเป็นสองส่วน ในระหว่างการต่อสู้ การฟาดฟันทำลายอาวุธของฝ่ายตรงข้ามเป็นเรื่องธรรมดาสามัญ เหตุการณ์ที่กระบี่ถูกฟันหักยิ่งพบเห็นบ่อยครั้ง แต่กระบี่ของเจ้าสำนักคงทงไม่ใช่อาวุธธรรมดา หากแต่เป็นกระบี่ที่มีเกียรติประวัติอันรุ่งโรจน์ มีแต่ชนชั้นเจ้าสำนักจึงสามารถครอบครองกระบี่เล่มนี้ กระบี่เล่มนี้ตกทอดมาหลายรุ่นแล้ว แต่ตอนนี้กระบี่เล่มนี้กลับถูกทำลายไป คล้ายถูกทำลายใต้เวทมนต์ของดาบอสูร หากแม้เป็นกำลังความสามารถของมนุษย์ รับรองไม่สามารถทำลายกระบี่เป็นสองเสียงได้ ไม่ทราบผ่านไปนานเท่าใดเจ้าสำนักคงทงก็กล่าวขึ้นว่า ในที่สุดเราก็เห็นดาบเล่มนั้นแล้ว หลวงจีนเทียนก่ายรีบกล่าวขึ้นว่า ท่านเจ้าสำนักเห็นเพลงดาบของมันแล้วหรือ เจ้าสำนักคงทงส่ายหน้ากล่าวว่า ไม่เลย ตอนแรกเพียงเห็นแต่ดาบของมัน ไม่ได้เห็นตัวมัน รอจนเราเห็นตัวมัน ดาบก็อยู่ในมือมัน คล้ายกับว่าดาบอยู่ส่วนดาบ คนอยู่ส่วนคน ทั้งสองสิ่งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกัน ดาบอยู่ในมือเต็งพง เต็งพงเป็นคนถือดาบ ทั้งสองสิ่งแทบจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว ไหนเลยแยกเป็นคนละส่วนได้ หากแม้นเป็นคนอื่น รับรองฟังคำพูดเหล่านี้ไม่เข้าใจ แต่หลวงจีนเทียนก่ายและนักพรตจีเอี้ยงที่ร่วมทางกันมา ล้วนเป็นปรมาจารย์วิชาต่อสู้ ต่างเข้าใจความหมายในวาจามัน ทั้งสองรับฟังจนตื่นตระหนก นักพรตจีเอี้ยงรีบถามขึ้น ท่านเจ้าสำนัก ท่านบังเอิญเกิดความรู้สึกเช่นนั้นจริงๆเหรอ เจ้าสำนักคงทงกล่าวเสียงเย็นชา พวกท่านไม่ได้ตกอยู่ในสภาพเดียวกับเรา ต่อให้เราบ่งบอกยืนยันก็ยากที่จะสร้างความเชื่อถือได้ หลวงจีนเทียนก่ายทอดถอนใจ เอ้ย ไม่เลย สมัยก่อนอาตมาทั้งหลายก็เผชิญการคุกคามจากดาบเล่มนั้น ดาบยังไม่ถึงตัวรังสีดาบก็คุกคามผิวกายแล้ว ถ้าไม่ใช่จอมยุทธเจียสอดมือช่วยเหลือทันท่วงที อาตมาทั้งหลาย ตลอดจนอาจารย์ผู้ล่วงลับทั้งสองท่าน ต่างต้องถูกแยกร่างออกเป็นสองส่วนแน่แล้ว นักพรตจีเอี้ยงกล่าวเสริมขึ้น ไม่ผิดเลย ดาบโค้งเล่มนั้นตอนแรก ไม่มีอะไรพิเศษพิสดารแต่ยามเมื่อเจ้าของมันใช้เพลงดาบอสูรท่านั้นออกมา ก็จะปรากฏอาถรรพ์อันชั่วร้ายชนิดหนึ่ง คุกคามจนผู้คนหวาดหวั่นพรั่นพรึงเลยล่ะ จนบัดนี้มันยังหวาดหวั่นพรั่นพรึงไม่เสื่อมคลาย เนื่องเพราะบุคคลที่มันต่อสู้ด้วยเมื่อสมัยก่อนเป็นจอมอสูรจากบุรพาทิศ ดาบของมันเป็นดาบโค้ง เพลงดาบของมันเป็นดาบอสูรอันชั่วร้าย เจ้าสำนักคงทงกล่าวขึ้น เราไม่มีความรู้สึกอะไรเลย ไม่เห็นอะไร เพียงเห็นแต่ดาบเล่มนั้นตวัดขึ้นมาหาเรา จากนั้นก็เปลี่ยนเป็นมันยืนอยู่ข้างหน้า เราไม่รู้เลยว่ากระบี่เราถูกฟันแยกได้อย่างไร และไม่เผชิญกับอาถรรพ์ชั่วร้ายอันใดเลย หยุดเล็กน้อยจึงกล่าวอย่างครุ่นคิด อาจบางทีพลังฝีมือของเต็งพงยังไม่สูงส่งเท่าคนที่พวกท่านเผชิญมา และคงไม่น่ากลัวขนาดนั้นหรอก หลวงจีนเทียนก่ายสายหน้า ท่านเจ้าสำนัก ท่านผิดแล้วละ พลังการฝึกปรือของเต็งพงยังสูงส่งกว่า ยังน่าสะพรึงกลัวกว่าคนคนนั้นซะอีก เนื่องเพราะมันสามารถควบคุมบังคับดาบ ไม่ได้ตกอยู่ในอำนาจของดาบอีกต่อไป อะไรเรียกว่าตกอยู่ใต้อำนาจดาบ ดาบความจริงเป็นศาสตราวุธอันดุร้าย สามารถปลูกฝังนิสัยชั่วร้ายแก่คนถือดาบ สุดท้ายคนก็จะตกเป็นทาสของดาบ ดาบโค้งนั้นยิ่งเป็นอาวุธอาถรรพ์ ใครที่ครอบครองดาบเล่มนั้นจะตกอยู่ใต้อำนาจลี้ลับชั่วร้ายของดาบเล่มนั้น อะไรคือการควบคุมบังคับดาบกัน นั่นเป็นขอบเขตอีกขั้นหนึ่งของพลังฝีมือ ดาบเป็นของเรา เรายังเป็นเรา ดาบอยู่ในเงื้อมือของคน เคลื่อนไหวตามจิตสำนึกของคน ทั้งสามารถบังคับดาบทำลายล้างเป้าหมาย และสามารถบังคับดาบไม่ให้ฆ่าคน ในเมื่อเป็นเช่นนี้ คนก็จะไม่ตกเป็นทาสของดาบ แต่ดาบกลับกลายเป็นวิญญาณของคน นี่เป็นวิชาฝีมือที่ผิดแผกแตกต่างกันสองประการ แต่ก็เป็นขอบเขตที่ยากสังเกตแยกแยะได้ เนื่องเพราะระหว่างคนกับดาบมีความผูกพันอย่างลึกล้ำ ยากที่จะแยกแยะออกได้ ดาบแม้เป็นวัตถุไร้ชีวิต แต่มีอำนาจดลใจเจ้าของ สามารถเป็นผลสะท้อนต่อเจ้าของได้ ผลสะท้อนที่เกิดจากดาบโค้งยิ่งลึกล้ำรุนแรงกว่า นอกจากยอดคนผู้ทรงภูมิปัญญาจึงจะอยู่เหนือกฎเกณฑ์ นอกจากนักรักที่มีรักแท้จึงอยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์ ตามคำบรรยายของเจ้าสำนักคงทง ความสำเร็จของเต็งพงบรรลุถึงขั้นคนบังคับดาบ ในโลกไม่มีใครสามารถพิชิตได้แล้ว นักพรตจีเอียงเงียบงันชั่วขณะ จึงกล่าวถามผู้แซ่เจียว่า ท่านแซ่เจีย ท่านเจีย ในความเห็นของท่าน กระบี่เทพเจ้าของจอมยุทธเจียเนี่ยจะสามารถสยบดาบของเต็งพงได้ไหม ท่านผู้แซ่เจียเป็นเพียงพ่อบ้านหมู่บ้านกระบี่เทพเจ้า แต่สายตาและข้อคิดเห็นของมันยังลึกซึ้งกว้างไกลกว่ายอดฝีมือชาวยุทธภพมากมายนัก ยามนี้ผู้คนต่างรอคอยคำตอบจากมัน ท่านผู้แซ่เจียกล่าวอย่างจริงจัง ถ้าเป็นเมื่อ10 ปีก่อน เกรงว่าเพลงกระบี่ของนายท่านยังไม่สามารถสยบดาบของคุณชายเต็งได้เลย แต่10 ปีมานี้ ความสำเร็จของนายท่านบรรลุถึงขั้นไม่อาจยังคาดคำนวณ ดังนั้นเราก็บอกไม่ได้เหมือนกัน มันตอบเช่นนี้เท่ากับไม่ได้ตอบ แต่มันยังชี้แนะเบาะแสประการหนึ่ง แม้ว่าตอนนี้ไม่มีใครล่วงรู้ระดับฝีมือของเจียเฮียวหง แต่พลังฝีมือของเจียเฮียวหงเมื่อ10 ปีก่อนทั้งหมดก็ล้วนเคยพบเห็นมา ความสำเร็จในเชิงเพลงกระบี่ของเจียเฮียวหงในตอนนั้นบรรลุถึงขั้นที่น่าแตกตื่นตระหนกแล้ว แต่ท่านผู้แซ่เจียกลับบอกว่าเจียเฮียวหงเมื่อ10 ปีก่อนยังสู้เต็งพงตอนนี้ไม่ได้ อย่างนั้นความสำเร็จในเชิงดาบของเต็งพงจะบรรลุถึงระดับใดแล้ว แต่ตอนนี้เต็งพงเดินทางมาถึงแล้ว เข้าหมู่บ้านกระบี่เทพเจ้าไปแล้ว ผลการประลองระหว่างเต็งพงกับเจียเฮียวหงจะเป็นอย่างไรไม่ว่าใครก็ไม่สามารถยังคำนวณได้ หมู่บ้านกระบี่เทพเจ้าแม้ไม่โออาภูมิฐานเท่ากับคฤหาสน์จันเพ็ญแต่โครงสร้างโบราณ เคร่งขรึมน่ายำเกรง ไม่ว่าใครเหยียบย่างเข้ามาล้วนบังเกิดความสำรวม เนื่องเพราะที่นี่เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของชนชาวยุทธเป็นสถานที่ต้องห้ามของชาวยุทธ เจียเซี่ยวเง็กชักนำเต็งพงเข้าห้องโถง แต่อาโก้กลับรั้งอยู่เบื้องนอก ทาสคุณลุ้นที่จงรักภักดีคนนี้แม้พูดไม่ได้แต่รู้ใจคนที่สุด มันทราบดีว่ามันควรวางตัวอย่างไร ภายในห้องโถงมีแต่เต็งพงและเจียเซี่ยวเง็ก2 ต่อ 2ในห้องโถงความจริงมีบ่าวทาสมีหญิงรับใช้แต่เจียเซี่ยวเง็กขับไล่พวกนางออกไปหลังจากที่พวกนางยกสุราเข้ามา ในห้องหับระโหฐานบุรุษสตรีอยู่ร่วมกัน2 ต่อ 2นับเป็นบรรยากาศชวนเย้ายวนอย่างยิ่ง โดยเฉพาะสตรีนางนั้นคือเจียเซี่ยวเง็ก แต่เต็งพงก็ไม่ถูกสยบโดยง่าย เมื่อครู่ตอนที่อยู่หน้าหมู่บ้านกระบี่เทพเจ้าเต็งพงพอพบเห็นหน้าเจียเซี่ยวเง็กก็อดหวั่นไหวไม่ได้ แต่ทว่าตอนนี้เต็งพงสงบใจได้แล้ว เต็งพงใช้มือขวากุมด้ามดาบยืนสงบอยู่กลางห้อง เจียเซี่ยวเง็กถามว่า
คุณชายเต็ง ทำไมไม่นั่งล่ะ
เต็งพงไม่ทันมีปฏิกิริยาใดนางก็ฉุดดึงมือของเต็งพง ขณะที่เต็งพงกุมดาบอยู่ไม่มีใครกระทบถูกมือข้างนี้ได้เลย นิ้วเรียวงามของเจียเซี่ยวเง็กเพิ่งกระทบถูกข้อมือของเต็งพง พลันเผชิญกับพลังกระแทกกล้าแข็งและพิสดารชนิดหนึ่ง พลังกระแทกขุมนี้กลับกระแทกร่างนางดีดกระดอนไป เจียเซี่ยวเง็กคิดยืนก็ยืนไม่ขึ้นในที่สุดก็กระแทกนั่งลงกับพื้น นี่ไม่ใช่พลังที่แผ่พุ่งจากมือของเต็งพงหากแต่แผ่พุ่งจากดาบ ดาบเล่มนี้ยามอยู่ในมือเต็งพงก็เหมือนจะมีชีวิต เมื่อมีชีวิตก็มีพลัง เป็นพลังซ่อนเร้นของชีวิต ความกล้าแข็งของพลังชนิดนี้แทบจะน่าสะพรึงกลัวเช่นเดียวกับลมปราณกระบี่อันกล้าแข็งแกร่งกร้าว แต่เต็งพงความจริงไม่บังควรใช้พลังชนิดนี้ต่อนาง แต่ขณะที่เจียเซี่ยวเง็กเดินเข้ามา เต็งพงพลันบังเกิดความรู้สึกพิสดารชนิดหนึ่ง เต็งพงพลันรู้สึกมีอาถรรพ์อันชั่วร้ายชนิดหนึ่งคุกคามเข้ามา อาถรรพ์อันชั่วร้ายนั้นกลับแผ่ซ่านจากเรือนร่างของเจียเซี่ยวเง็ก แต่เจียเซี่ยวเง็กเป็นเพียงสาวน้อยอายุ17ตัวนางไฉนมีอาถรรพ์อันชั่วร้ายได้ เต็งพงไม่ทันขบคิดมากความภายในร่างก็บังเกิดปฏิกิริยาต่อต้านขึ้น ดาบของเต็งพงพลันแผ่พุ่งพลังชนิดหนึ่งกระแทกร่างเจียเซี่ยวเง็กปลิวกระเด็นไป เจียเซี่ยวเง็กกระแทกนั่งหนักหน่วงยิ่งถึงกับเจ็บปวดจนขอบตาแดงก่ำคล้ายจะร้องไห้ เต็งพงก็อดบังเกิดความเคลือบแคลงสงสัยไม่ได้ สาวน้อยอ่อนแอเช่นนางไฉนมีอาถรรพ์ชั่วร้ายได้เล่า เต็งพงกล่าวขึ้นแม่นางเจีย ขอโทษเลย ขออภัยอย่างยิ่งข้าพเจ้าไม่ได้ตั้งใจ พลางยื่นมือฉุดดึงนาง มือของนางก็อบอุ่นและนุ่มนิ่ม เจียเซี่ยวเง็กครางเบาๆลุกขึ้นยืนแต่โดยดี ขณะที่เต็งพงจะประคองนางให้ยืน คาดไม่ถึงตลอดร่างของนางพลันล้มเข้ามาในอ้อมอกของเต็งพง เรือนร่างของนางอบอุ่นยิ่งกว่านุ่มนิ่มยิ่งกว่ามือ เต็งพงอดใจเต้นไม่ได้ เจียเซี่ยวเง็กก็ย่อมรู้สึกได้นางส่งเสียงครางในลำคอ พลางพริ้มตาลง เสียงครางจากลำคอกลับเป็นเครื่องกระตุ้นชนิดหนึ่ง ดวงตาที่พริ้มลงคล้ายเป็นการเชื้อเชิญประการหนึ่ง เต็งพงก็เป็นบุรุษคนหนึ่งมีหนำซ้ำยังหนุ่มฉกรรจ์ เต็งพงต้องก้มศีรษะลงอย่างลืมตัว เจียเซี่ยวเง็กพริ้มตาในอ้อมอกเต็งพงดูไปคล้ายแมวน้อยอันเชื่อง รอรับการลูบไล้จากผู้เป็นนาย แต่พริบตานั้นเต็งพงพลันเห็นดวงตาคู่หนึ่ง ดวงตาที่งามซึ้งกว่าจันเพ็ญคู่หนึ่ง เป็นดวงตาของแชแช แชแชรักเต็งพงไว้วางใจเต็งพงฝากฝังชีวิตกับเต็งพงแต่เต็งพงกำลังจะทรยศต่อนาง ไหนเลยจะทรยศต่อนางได้ เต็งพงพลันเยือกเย็นลงผลักไสเจียเซี่ยวเง็กออกจากอ้อมอกกล่าวว่าแม่นางเจีย มีคนนำสุรามาละ เจียเซี่ยวเง็กพลันลืมตาขึ้นจับจ้องมองเต็งพง ดวงตาทอแววประหลาดพิกลไม่ทราบว่าเป็นความคับแค้นตัดพ้อตำหนิขุ่นเคืองหรือผิดหวังเสียใจ จากนั้นประกายตาของนางก็พลันทอแววตื่นเต้นเร้าใจ นับตั้งแต่นางมายังหมู่บ้านกระบี่เทพเจ้าไม่ทราบมีนักสู้อายุเยาว์มากน้อยเท่าใดมาเสาะหานาง แต่ตอนนี้นางกลับถูกคนผลักไสมา นี่สร้างความอับอายอัปยศแก่นางแต่ก็สร้างความเร้าใจที่แปลกใหม่แก่นางชนิดหนึ่งเช่นกัน นางตั้งใจไว้ว่าต้องพิชิตบุรุษหนุ่มผู้นี้ให้ได้สุราอาหารถูกนำมาส่งแล้วจริงๆบ่าวทาสหญิงรับใช้ของหมู่บ้านกระบี่เทพเจ้ายกสุราอาหารสาวเท้าเข้ามาในห้องโถง เจียเซี่ยวเง็กพลันยิ้มแย้มออกมากล่าวว่า
พี่ใหญ่เต็ง สุราอาหารเมื่อมาถึงแล้ว เราก็นั่งประจำโต๊ะเถอะ
ยามนี้เต็งพงรู้สึกเจียเซี่ยวเง็กเปลี่ยนเป็นสตรีพิสดารนางหนึ่ง หากเป็นสตรีนางอื่นพลันถูกผลักไสจากบุรุษ จะมากจะน้อยก็ต้องแสดงความคับแค้นขุ่นเคืองออกมา แต่เจียเซี่ยวเง็กดูเหมือนจะลืมเหตุการณ์เมื่อครู่โดยสนิทใจ เจียเซี่ยวเง็กรอจนบ่าวทาสหญิงรับใช้วางสุราอาหารเสร็จสิ้นก็ขับไล่พวกนางออกไป นางยกป้านสุราขึ้นมารินด้วยตัวเองชูจอกกล่าวขึ้นว่า
คุณชายเต็ง ข้าพเจ้าคารวะท่านหนึ่งจอก
กล่าวจบก็ยืดคอดื่มสุรารวดเดียวหมดจอก เต่งผงย่อมได้แต่ดื่มตาม สุราผ่านไป3 รอบเจียเซี่ยวเง็กถึงกับตาหรี่ปรือตาหยาดเยิ้มแต่ใบหน้ากลับแดงเปล่งปลั่ง สตรีหลังดื่มสุรามักงามผุดผาดมากกว่าปกติ งามจนชวนลุ่มหลง เจียเซี่ยวเง็กรินสุราจอกที่สี่ยิ้มแย้มหยาดเยิ้มกล่าวขึ้นว่า
มา พวกเราดื่มอีกจอกหนึ่งเถอะ
ด้วยคำเชิญของนางนี้ ต่อให้เป็นสุราพิษจอกหนึ่ง ก็ไม่มีบุรุษคนใดปฏิเสธได้ แต่เต็งหงกลับกล่าวว่า สุราคารวะ3 รอบ ถ้าเป็นรอบที่สี่ก็จะมากเกินไปแล้วนะ เจียเซี่ยวเง็กงงงันอีกครั้ง จากนั้นยิ้มแย้มออกมากล่าวว่า
คุณชายเต็ง ท่านมีพระคุณช่วยชีวิตข้าพเจ้า หรือจะไม่อนุญาตให้ข้าพเจ้าแสดงน้ำใจสักเล็กน้อยล่ะ
เต็งหงกล่าวอย่างเฉื่อยชา ซึ่งความจริงแม่นางเจียไม่ต้องสำนึกในบุญคุณข้าพเจ้าเลย
ทำไมไม่ต้องล่ะ
เนื่องเพราะวันนั้นท่านอยู่ในคฤหาสน์จันเพ็ญของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่อาจปล่อยให้ใครฆ่าคนที่นั่น เจียเซี่ยวเง็กยิ้มแย้ม
แต่วันนั้นในคฤหาสน์จันเพ็ญก็มีคนตายไม่น้อย แต่ไม่ได้ตายใต้เงื้อมือท่านจนหมดสิ้น
คนเหล่านั้นแม้ไม่ได้ตายใต้เงื้อมือของข้าพเจ้า แต่ข้าพเจ้าเห็นว่าพวกมันสมควรตาย เมื่อมีคนฆ่าพวกมันให้กับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าทำไมต้องยุ่งเกี่ยวล่ะ คนไผ่หมึกและผู้เฒ่าดอกเหมยกลัวตาย ช่างอิดป่วยแอบดูสตรีอาบน้ำ เสียงจิ้นวางแผนป้ายความผิดต่อคนอื่น ล้วนแล้วแต่สมควรตายทั้งสิ้น เจียเซี่ยวเง็กยิ้มแย้ม
ถ้าเช่นนี้ก็เป็นว่าท่านไม่ยึดถือว่าข้าพเจ้าเป็นคนที่สมควรตายนะสิ
ถูกแล้ว เมื่อก่อนข้าพเจ้าไม่รู้จักท่าน และไม่ทราบว่าท่านเป็นธิดาของเจียเฮียวฮงหรือไม่ ย่อมไม่สามารถตัดสินว่าท่านมีเหตุผลสมควรตาย
แต่ตอนนี้ท่านรู้แล้วยังเห็นว่าข้าพเจ้าไม่สมควรตายหรือเปล่า
เต่งพงยิ้มเล็กน้อย คนไม่รุกรานเรา เราก็ไม่รุกรานคน ใครรุกรานข้าพเจ้าต้องตาย ท่านยังไม่ได้รุกรานข้าพเจ้านี่
ถ้าแม้วันหนึ่งข้าพเจ้ารุกรานท่านล่ะ
ถ้าอย่างนั้นท่านก็ต้องระวัง ต่อให้ท่านเป็นธิดาของเจียเฮียวฮงข้าพเจ้าก็ยังจะไม่ปล่อยปละละเว้นท่าน เจียเซี่ยวเง็กแลบลิ้นออกมา
เอ้ยถ้าอย่างนั้นข้าพเจ้าก็ต้องเตือนสติตัวเองอย่าได้รุกรานท่าน
แต่ตอนนี้ข้าพเจ้าคิดเตือนสติท่านประการหนึ่งนะ
เรื่องอะไร
ข้าพเจ้ามายังหมู่บ้านกระบี่เทพเจ้าเพื่อรับคำแนะนำสั่งสอนจากบิดาของท่านไงล่ะ เจียเซี่ยวเง็กค่อยเข้าใจในบัดดลกล่าวขึ้นว่า
หรือว่าท่านยังคิดจะประลองฝีมือกับท่านพ่อ
เรื่องที่ข้าพเจ้าตัดสินใจแล้ว น้อยครั้งจะแปลเปลี่ยน
คุณชายเต็งข้าพเจ้าไม่สามารถขัดขวางการประลองระหว่างท่านกับท่านพ่อแต่ข้าพเจ้าก็ไม่สามารถเชื้อเชิญท่านพ่อออกมาพบท่านได้นะ
เต็งพงกล่าวอย่างสงสัย เพราะอะไรล่ะ
เนื่องเพราะข้าพเจ้าไม่ทราบว่าตอนนี้ท่านพ่ออยู่บ้านหรือเปล่า
แต่เมื่อครู่ท่านบอกว่า
ก่อนหน้านี้ข้าพเจ้าก็พบท่านพ่อสนทนากับท่านหลายคำเลยแต่ท่านพ่อก็ไม่ได้แสดงปฏิกิริยาใดต่อการประลอง
นางเห็นหน้าเต็งพงแปรเปลี่ยนจึงรีบกล่าวต่อไป
เรื่องนี้ข้าพเจ้าไม่สามารถตัดสินใจแทนท่านพ่อ วิธีเพียงหนึ่งเดียวก็คือนำท่านไปหาท่านพ่อ
เต็งพงผงกศีรษะ ใช่ วิธีนี้ประเสริฐที่สุดดีที่สุดแล้ว กล่าวจบก็ติดตามนางออกไป จบบทที่ 26 ขอบคุณในการรับชมรับฟังของทุกท่านครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ